สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆสำหรับเรื่องเล่าในค่ำคืนนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่คุณผู้ฟังจะไปรับฟังกันนั้น ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องของเรา ในช่วงนั้นผมมีโอกาสได้กลับบ้านครับ ซึ่งบ้านของผมอยู่ในโซนของภาคใต้ แต่ขอไม่บอกแล้วกันว่าเป็นจังหวัดอะไร ในวันแรกที่ผมไปถึงนั้นก็ช่วงเวลาประมาณสัก สี่ถึงห้า โมงเย็นแล้วครับ พอไปถึงผมก็สงสัยว่าทำไมวันนี้มันแปลกๆ เพราะปกติแล้ว เวลาที่ผมกลับมาบ้านทุกครั้ง และในทุกๆเย็นนั้นผมจะเห็นพวกลุงๆป้าๆมานั่งคุยกันอยู่ที่ข้างบ้าน ซึ่งข้างบ้านที่ผมกล่าวนั้นก็คือเป็นบ้านของป้าของผมนี่แหละ คือบ้านของป้าแกนั้นเปิดเป็นร้านขายของชำครับ และจะมีคนมานั่งอยู่ตลอด มานั่งพูดคุยกัน มานั่งกินนู่นกินนี่บ้าง จนแบบดึกดื่นก็มี จนแบบเออผมก็ผิดสังเกตเนาะ แต่ณตอนนั้นผมก็ไม่ได้ถามใคร ผมคิดว่าแต่ละคนน่าจะมีธุระส่วนตัวแหละ ก็เลยไม่ได้มานั่งคุยอะไรกัน ผมก็เลยกะว่าจะไปคุยกับป้าสักหน่อย เพราะผมนั้นก็ไม่ค่อยได้กลับมาบ้านบ่อยๆสักเท่าไหร่ ผมก็เดินไปที่ร้าน ในเวลานั้นก็เกือบจะหนึ่งทุ่มแล้วครับ ผมไปถึงก็ทักทายป้า สวัสดีครับป้า ป้าแกก็เลยตอบมาว่า เอ้าไอ้แดง กลับมาเมื่อไหร่แล้วล่ะลูก ป้าแกจะเรียกผมว่าไอ้แดงนะครับ เอาจริงๆแล้วผมไม่ได้ชื่อไอ้แดงหรอก แต่ตอนที่ผมเกิดมานั้น สีผิวของผมนั้นเป็นสีแดงอมชมพู ป้าแกก็เลยติดเรียกชื่อผมนั้นมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับ ครับป้า ผมก็กลับมาถึงตอนสี่ห้าโมงเย็นนี่แหละครับ ป้าแกก็เลยพูดต่ออีกว่า แล้วลูกจะเอาอะไรหรือเปล่า ป้าจะปิดร้านแล้ว ผมก็เลยถามต่อไปอีกว่า เอ้าป้า ทำไมถึงรีบปิดร้านเร็วจังนะ ปกติไม่ใช่ปิดตอนเกือบๆจะสี่ทุ่มไม่ใช่หรอป้า ป้าแกก็เลยตอบว่า เออ วันนี้ป้ารีบนะ พอดีว่ากับข้าวป้าก็ยังไม่ได้ทำเลย ก็เลยจะรีบปิดร้านและไปทำกับข้าว และป้าแกก็ทำหน้าแบบเสียๆนิดๆ ผมก็เลยตอบไปว่า อ๋อครับ งั้นผมเอาน้ำโค้กขวดหนึ่งแล้วกันนะครับ และจากนั้นผมก็กำลังจะเดินกลับบ้าน ณ ตอนนั้นที่ร้านของป้า ป้าแกก็ปิดประตูเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็เดินกลับมาเรื่อยๆ ซึ่งในตอนนั้นท้องฟ้ามันก็มืดสนิทแล้วครับ และตรงนั้นมันก็ไม่ได้มีไฟทางด้วย มันก็เลยมืด ผมก็เดินเลียบมาตามข้างทางนั่นแหละครับ แต่จังหวะนั้นผมก็เหลือบไปดูอีกฝั่งหนึ่งของถนนครับ มันเหมือนมีคนเดินอยู่ ผมก็เลยลองหันไปดูครับ ผมก็เห็นจริงๆว่ามีคนกำลังเดินสวนผมไป แต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนครับ เห็นเขาเดินก้มหน้าก้มตา แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ในตอนนั้นผมไม่ได้เห็นหน้าตาอะไรเขาเลย ผมคิดว่าน่าจะเป็นชาวบ้านแถวนี้แหละ น่าจะเดินกลับบ้านอะไรหรือเปล่า ก็ไม่ได้คิดอะไร ในตอนนั้นเธอก็เดินสวนผมไป จนผมก็เดินกลับมาถึงบ้าน ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในกลางดึกคืนนั้น ผมกลับฝันว่า ผมฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นอีกแล้วครับ ซึ่งในฝันมันเหมือนเรื่องจริงเอามาก ผมฝันว่า ผมก็เดินอยู่ที่ริมทางข้างถนนนั่นแหละครับ เหมือนเดิมเลย และผมก็เห็นเธอเดินสวนผมอีกครั้ง แต่ว่าครั้งนี้ เธอเดินมาแล้วและเธอก็หยุดมองผมครับ และผมก็หันไปมองพอดี และจังหวะที่เธอเงยหน้าขึ้นมานั้น เมื่อผมเห็นใบหน้าของเธอ มันไม่ใช่คนปกติเลยครับ ใบหน้าของเธอนั้นมีรอยแผลถลอก และตามเนื้อตามตัวก็มีแผลเหมือนกัน สภาพเสื้อผ้าร่างกายของเธอนั้น มันมีเลือดเปื้อนและเลอะไปหมดเลยครับ แต่คราบเลือดนั้นมันเป็นเหมือนคราบเลือดที่เป็นสีดำคล้ำ น่าจะแบบมันนานแล้ว และพอเธอเงยหน้าขึ้นมามอง เธอก็กวักมือเรียกผม โดยการยกมือขึ้น และกวักมือเรียก เมื่อผมเห็นดังนั้น ผมก็ตกใจและสะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยครับ ผมคิดในใจ นี่เราฝันไปหรอเนี่ย นี่ตอนนั้นผมเหงื่อแตกไปทั่วทั้งตัวเลย ใจสั่น น่ากลัวมาก และผมคิดในใจว่า นี่ผมฝันหรือว่าเรื่องจริงกันวะ เพราะสิ่งที่ผมเห็นนั้นมันเหมือนจริงเอามากๆ จนในตอนเช้ามานั้น ผมก็ไม่ได้คิดอะไร ผมคิดแค่ว่า ผมน่าจะเก็บเอาไปฝัน หรือว่ามีความหลอนกลัว แล้วคิดไปเองอะไรหรือเปล่า และผมก็ยังไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลยนะครับ จนในคืนต่อมา ที่บ้านของป้าก็เงียบอีกครับหนึ่งทุ่มเนี่ยป้าแกก็ปิดร้านแล้ว ไม่มีใครมานั่งคุยอย่างเช่นเคยเมื่อก่อนเลย ผมก็คิด เออหรือว่าป้าแกเปลี่ยนเวลามาปิดร้านเร็วขึ้น ผมก็สงสัยนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก และในคืนต่อมานั้นผมก็ฝันอีกแล้วครับ ผมฝันว่าผมเห็นผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว และก็เป็นจุดเดิมเลยที่ผมฝันในทุกๆคืน จะเป็นจุดเดียวกัน กับที่ผมเจอเธอในวันแรก คือผมจำได้เลยว่า คนที่เจอในฝันนั้น กับคนที่ผมเดินเจอในวันแรกมันคือคนเดียวกันหรือเปล่า เพราะผมจำเสื้อผ้าของเธอได้แม่นเลย แต่วันที่ผมเจอตัวเธอนั้น คือเสื้อผ้าของเธอไม่ได้มีรอยเลือดนะครับ ผมก็เลยคิดว่า ที่ผมเจอเธอในคืนนั้น และผมก็เก็บเอาไปฝัน และเก็บเอามาหลอน เพราะในตอนที่ไปเจอนั้นคือมันก็มืดและวังเวงมากด้วย ในเวลานั้นผมไม่ได้นึกถึงเรื่องผีอะไรเลย ผมคิดแค่ว่าผมแค่มีอาการหลอนเอง จนในวันที่สามผมก็ไปนั่งคุยกับป้าแก ผมกะว่า ผมจะต้องไปสักประมาณสักสี่ถึงห้าโมงเย็นนี่แหละเพราะป้าแกก็ยังเปิดร้านอยู่ เพราะถ้าผมไปหลังจากหนึ่งทุ่มไปแล้วป้าแกก็จะปิดร้านแน่นอน ผมก็เลยเดินไปหาแกตั้งแต่กลางวันเลยครับช่วงประมาณสี่ห้าโมงเย็นนี่แหละ เมื่อผมไปถึงผมก็ทักทายป้าแกปกติ ทีนี้ ผมก็เลยถามข้อสงสัยที่ผมสงสัยอยู่ว่า ป้า ทำไมช่วงนี้ป้าปิดร้านเร็วจัง ผมกะว่าจะเดินมาสักช่วงหนึ่งถึงสองทุ่ม ป้าเก็บร้านปิดร้านหมดแล้ว ป้าแกก็เลยทำหน้าแบบเลิ่กลั่กไม่อยากจะพูดต่อ แต่ทีนี้ป้าก็เลยยอมพูด ป้าแกก็เรียกผมลูก ลูกฟังป้านะ ที่ป้าปิดร้านเร็วเนี่ย เพราะป้าไม่อยากเจอผีนะสิ ผมได้ฟังตอนนั้นก็แบบขำๆนิดนึง ก็คิดว่าเป็นเรื่องตลกหรือเปล่า ผมก็เลยตอบไปว่า ฮะ อะไรนะป้า ผีเผลอที่ไหนหลอกป้า ผมก็พูดแบบติดตลกกับแกไป แต่ว่าป้าแกไม่ขำเลยครับ แกทำหน้าแบบจริงจังมาก ป้าแกก็เลยพูดต่ออีกว่า ผีจริงๆนะลูก ผีมันเฮี้ยนหนักมากเลยนะลูกช่วงนี้นะ และพอป้าแกพูดแบบนั้นและแกทำหน้าแบบจริงจังด้วย ผมก็เลยใจคอไม่ดีเลยครับ ผมก็เลยฟังป้าแกพูดต่อ ก็เมื่อสัปดาห์ก่อนนะ มันเกิดอุบัติเหตุ รถชนคนตายที่หน้าร้านป้านี่แหละ เธอเสียชีวิตคาที่เลยนะ และไอ้คนที่ชนนะเมื่อชนแล้วมันก็ขับรถหนีไปเลย น่าจะกลัวความผิดแหละ และไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้เลยว่าใครเป็นคนชน ในค่ำคืนนั้นป้าก็ปิดร้านแล้วนะ และมาได้ข่าวจากชาวบ้านก็พูดกันว่า หญิงสาวคนนั้น แกจะเดินมาซื้อของที่ร้านป้านี่แหละ แต่พอแกเดินมาถึงแกก็เห็นว่าร้านป้าปิดแล้ว แกก็เลยจะข้ามถนนเพื่อที่จะเดินกลับ แต่ในจังหวะนั้นมันก็มืด แล้วรถที่ขับผ่านมาก็ไม่เห็น ก็เลยพุ่งชนหญิงสาวคนนั้นอย่างจัง เมื่อชนเสร็จแล้วมันก็ขับรถหนีไปเลย มันน่าจะกลัวความผิดนั่นแหละ จนชาวบ้านมาเจอศพในช่วงเช้าตรู่ของอีกวันแล้ว ซึ่งสภาพศพของเธอก็นอนตายอยู่ที่กลางถนน มันก็อยู่ตรงข้ามกับร้านของป้าเลย และเรื่องราวของหญิงสาวคนนั้นก็ผ่านไป แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นนะสิลูก ในทุกๆค่ำคืนน่ะ ป้าจะได้ยินเสียงร้องไห้แบบโหยหวนมาก และเป็นเสียงร้องขอความช่วยเหลือ เธอก็พูดว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย และบางคนก็บอกว่า ในช่วงเวลากลางค่ำกลางคืน มักจะเห็นวิญญาณของหญิงสาวคนนั้น เดินไปเดินมาอยู่แถวบริเวณหน้าร้านของป้านี่แหละ ซึ่งแรกๆป้าก็ไม่ค่อยเชื่อหรอก แต่พอป้าได้มาเจอกับตัวของป้าเอง ก็อย่างที่ลูกรู้แหละ ว่าป้าจะปิดร้านช่วงประมาณ สามสี่ ทุ่ม แต่หลังจากที่เกิดเหตุนั้น ป้าก็ต้องรีบปิดร้านให้เร็วขึ้น เพราะถ้าไม่อย่างนั้นป้าก็ต้องเจอ ป้าก็จะเห็นว่า มีวิญญาณของหญิงสาวคนนั้น เดินผ่านไปมาอยู่ที่หน้าร้านป้าเป็นประจำเลย ป้าก็เลยคิดว่า เธอน่าจะยังไม่ได้ไปไหน และเวลาที่เธอเดินผ่านนั้น ก็มักจะได้ยินเสียงหมาหอนไล่หลังมาด้วย คือป้ากลัวมากจะไม่กล้าเปิดร้านต่อ คนแถวนี้พอค่ำเขาจะปิดบ้านอย่างไวเลยนะ ก็อย่างที่ลูกเห็นนั่นแหละ ว่าทำไมช่วงนี้ไม่มีคนออกมานั่งกินกันที่ร้านป้าเลย เพราะไม่มีใครกล้ามานั่งนะสิลูก พอผมได้ฟังที่ป้าพูด ความคิดในหัวของผมก็เด้งขึ้นมาเลยครับ ว่าไอ้สิ่งที่ผมเจอนั้น มันไม่ใช่คนละสิครับ ผมก็เลยเล่าเรื่องที่ผมเจอให้ป้าฟัง ป้าแกก็เลยพูดว่า ใช่เลยล่ะลูก นั่นแหละ ผีวิญญาณของหญิงสาวก็ที่ถูกรถชนนั่นแหละลูก นี่ลูกเจอเหมือนกันเหรอเนี่ย ผมก็เลยบอกป้าแกว่า ผมก็เจอครับแต่ตอนนั้นผมไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขา ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นชาวบ้านปกติที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้ละมั้ง ผมก็เลยไม่ได้กลัวนะป้า แต่พอผมเก็บมาฝันในทุกๆคืนนั้น ผมก็เริ่มแปลกใจแล้วล่ะ จนได้มารู้ความจริงจากป้านี่แหละ โอ้โหป้า และไม่มีใครมาทำพิธีอะไรเลยเหรอป้า ป้าแกก็เลยตอบว่า ก็มีนะลูก แต่วิญญาณมันน่าจะโกรธแค้นหนักมาก เพราะไอ้คนที่ชนนั่น ในตอนนี้ก็ไม่สามารถจับตัวได้เลย วิญญาณมันก็เลยเฮี้ยนหนัก เที่ยวออกมาหลอกหลอนชาวบ้านแถวนี้ ป้าก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเหมือนกัน ป้าก็ได้แต่หวังว่าให้ตำรวจเขาจับตัวคนร้ายได้เร็วๆ วิญญาณของหญิงสาวคนนั้นจะได้ไปสู่สุคติเสียที และหลังจากนั้นผมก็กลับมาทำงานครับ และผมก็ไม่ได้ยินเรื่องราวของผีสาวตนนั้นอีก แต่ถ้าผมมีโอกาสได้กลับบ้าน ผมจะเอามาเล่าให้ฟังต่อนะครับ นี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องของเรา ในค่ำคืนนี้หากใครที่มีประสบการณ์หลอนๆ ก็สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจเรื่องเล่าหลอนๆนะคะ ตอนนี้แอดรอเรื่องเล่าจากคุณผู้ฟังอยู่นะคะ ถ้าใครมีก็สามารถส่งเข้ามาได้เลย สำหรับในค่ำคืนนี้แอดก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ